สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ โดยเก่งขอนแก่น อากาศเย็นทั่วประเทศ ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ อยู่ขอนแก่นนี่ก็อากาศหนาวแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ วันนี้มีวัตถุมงคลเข้ามา ไม่มากครับแต่ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ปีลึกนะครับตั้งแต่ปีห้าเก้า เป็นบุญกฐินนะฮะ โอเคเป็นพระศรีวลีแล้วก็มี ปู่เจ้านะครับเป็นผ้ายัน ผ้ายันนะครับ แล้วก็ โปสเตอร์นะครับเหมือนที่ผม ทำ วิดีโอทุกครั้งนะครับ อ่าอันนี้คือผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยนะครับเห็นสมาชิกหลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับว่ามีไหมก็ มีมาแบ่งจำนวน สองสาม ชิ้นนะครับ กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้ใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทางต่างต่างประเทศ นะครับหรือ ลูกค้าที่อยู่ทั้งภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือนะครับ กรุงเทพขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับทั้งลูกค้าสหรัฐเนาะแล้วก็ ลูกค้าที่อยู่ไต้หวันหลายๆท่านเลยขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งท่านไหนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับรบกวนติดตามให้ด้วย ก็กดกระดิ่งหรือกดแชร์กดไลค์ไว้เลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างมาก เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะวันนี้ เป็นผ้ายันนะครับเป็นผ้ายันของปู่เจ้านี่ครับเป็นผ้ายันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่านี่ครับ บูชาครู ปู่เจ้านั่งก็คือเป็น เป็นผ้ายันสีดำนะครับนานๆเข้ามาทีหนึ่ง ก็ ราคาผืนหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเท่ากันกับโปสเตอร์โปสเตอร์นี่ก็ผ่านการปลุกเสกนะครับ เนื่องในอ่า วันวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนาะที่ทำรูปหล่อ ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมก็นำ มาบนไลฟ์ตลอด มีมาไม่เยอะนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งให้ทันทีนะครับ แล้วก็ยางตันนะครับช่วงนี้มีคนมาปิดเยอะมาก ขอบพระคุณลูกค้า หลายๆท่านด้วยนะครับผมที่อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อเป็นสมิงยางตันนะครับ สมิงยางตัน นะครับข้างหลังก็เป็นยันตะกร้อนะครับ รุ่นแรกก็ไปหลายพันแล้วครับเก็บรุ่นนี้ครับหลักร้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับพระศรีวลีนะครับนี่ มีได้มีอะไรให้ด้วยนะครับสายสิญจน์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเป็นงานบุญกฐิน พระศรีวลีท่านเป็นพระอรหันต์นะครับเป็นพระอรหันต์ ที่เด่นทางเรื่องเมตตามหานิยมให้โชคลาภเมตตาค้าขายนะครับท่านไหนมีไว้บูชาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ เงินทองไหลมาเทมา ท่านเป็นเอกทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ ท่านเป็นเอกเลยนะครับเรื่องนี้ พระศรีวลีนะครับเป็นพระอรหันต์ด้วยนะครับ มีเข้ามาจำนวนไม่เยอะนะครับ อย่างรอบที่แล้วก็ปิดตากับ ประพาสมณฑลก็หมดแล้วนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับทั้งข้าวหลามตัดด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ องค์ค่อนข้างหนาเลยนะครับหนาเลยนะครับ เป็นงานบุญกฐินก็ท่านไหน นะครับ บูชานะครับการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ เมตตามหานิยม ค้าขายนี่เป็นเอกเลยนะครับโชคลาภ ท่านเด่นเรื่องนี้นะครับพระศรีวลีปลุกเสกโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน นะครับ เข้มขลังนะครับ มีเข้ามาทักเข้ามานะครับมีแค่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าปีลึกด้วยเดี๋ยวก็จะมีเอาออกมาให้ชมนะครับเป็นปีที่ว่าต่ำกว่าห้าเก้าห้าแปดอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> ประมาณนี้ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ส่วนรุ่นต่างๆนะครับตอนนี้นาคครับ <coughs> ปีหน้านะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับนาค บูชาท่านไว้นะครับ สายมู ปึ๊บ ขอบคุณลูกค้าอีกท่านนะครับทุกท่านเลยนะครับผมที่รับชมนะครับ รับชม สวัสดีด้วย ยินดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ นี่ครับ สวย นี่คือรุ่นแรกเลยนะครับของวัด ชื่อดีรุ่นพันล้านนะครับเขาเรียกว่าดวงเศรษฐีนะครับรุ่นนี้ดวงเศรษฐีพันล้าน เป็นเนื้อทองแดง มันปูนะครับออกผิวลุ้ง นะผมก็มีเก็บไว้อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ นะครับชม วันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบ สี่ ยี่สิบสี่นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผม ตำราอันนี้อะไรนะ ปราบศัตรูพ่ายครับเดี๋ยวนี้ใครอยากได้เดี๋ยวผมแบ่งให้ <coughs> ทักเข้ามานะครับ ปกติเปิดอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่เดี๋ยวนี้เป็นเหรียญผิวไฟนะครับสวยงาม ติดลุ้งติดไฟ นะครับ แดงแป๊ดเลย ถ้าใครเห็นวิดีโอนี้ผมเอาด้วยนะครับมาห้าร้อยห้าสิบบาทพิเศษให้นะครับของขวัญปีใหม่ พิเศษให้ ยังมีอีกหลายๆรุ่นนะครับเดี๋ยวมาทำวิดีโอเรื่อยๆนะครับก็ให้ได้รับชมเนาะ ท่านไหนที่อยากได้ภาพเนาะ ภาพโปสเตอร์ โปสเตอร์แล้วก็ ผ้ายันนะครับก็ทักเข้ามาผืนนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งให้พร้อมจะส่งให้นะครับ บริการปลายทางก็แจ้งมาได้บวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับ บวกเพิ่มอีกห้าสิบบาท ส่วนจะให้ส่งทางไปรษณีย์หรือแฟลชผมจะส่งอยู่สองที่นะครับปลายทางก็แจ้งได้นะครับบางท่านชอบไปรษณีย์บางท่าน ไปรษณีย์ ก็แล้วแต่พื้นที่เนาะก็แล้วแต่ลูกค้าละกันสามารถแจ้งเรามาได้ <coughs> ยอดนิยมยังคืนนี้นะครับ ห้าพยัคฆ์สยบไพรี ผิวต้องออกอย่างนี้นะครับกระจกเส้นวิ่งแบบนี้ ถ้าเป็นผิว ผิวไม่ไม่เรียบนะครับไม่เรียบก็ ก็จะไม่สวยนะครับอันนี้คือผิวสวยเลยนะครับ แบบสวยงามนะครับ ยอดนิยมห้าพยัคฆ์ ก็ยังมียางตัน มีอีกหลายๆรุ่นนะครับสามารถทักเข้ามาได้ก็ดูวิดีโอย้อนหลังนะครับวิดีโอที่ผมลงไว้นะครับเป็นร้อยๆวิดีโอเนาะ หลายร้อยวิดีโอก็เข้าไปรับชมนะครับหรือ อยากได้รุ่นนั้นรุ่นนี้ก็ทักเข้ามานะครับก็ ยินดีจะส่งให้นะครับตามนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์ โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมมาสวัสดีทักทายเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนามั่งมีเงินทองนะครับลูกอมก็ยังมีนะครับลูกอมยันตะก้อ ลูกอมปู่เจ้านะครับ ยางตัน อ่าสมิงพยนต์นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับผมวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ